ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของรัฐบาลนะคะก็คือหนึ่งพฤศจิกานะคะ อันนี้จะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ ชุดวัดใจล่างเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะพี่ อันนี้นาคตัดดับ ตัดดับ ดับเดียวดับคู่ออกให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตัวเลขก็จะเหลืออยู่เท่าที่ที่น่าจะทำต่อไปนี้นะคะเนาะอันนี้คือคำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้นะคะพี่เนาะเมื่อกี้นี้อัดไปแล้วนะคะ ตัวเลขนะคะ กากบาทด้านข้างนี้นะคะพี่มันจะเป็นดับนะ อันนี้จะเป็นดับดับที่ว่านาคทำดับเองนะคะพี่เนาะที่ว่านาคทำดับเองนะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกระดับเดียวนะคะแล้วก็ดับเดี่ยวนะคะ จะมีสองมีหกมีเจ็ดนะคะ คลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่นาคลงไปนะคะ นาคจะกากบาทกลางไว้ก่อนนะคะ จะยังไม่กากบาทใหญ่นะคะ ดับเดี่ยวนี่คือจะกากบาทกลางไว้ก่อนนะคะอ่าอันนี้ก็คือดับแล้วนะคะพี่ แล้วตัวเลขที่เหลือนะคะมันจะเหลือตัวนี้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  แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะตัวเลขนะคะ ดับเดี่ยวออกแล้ว ดับคู่ออกไปแล้วนะคะ ดับเดี่ยวออกไปแล้ว ดับคู่ออกไปแล้วนะคะ จริงๆนะคะ มันมันมันเอาออกอีกได้นะ อ่ามันมันเอาออกอีกได้นะคะ คือในนี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบในนี้จะเหลือสิบชุดนะคะ แต่ตัวเลขที่น่าทำเก็บไว้เดี๋ยวน่าขอดูก่อน ในนี้จะออกอีกได้อีกสี่ชุดนะคะพี่ ในนี้จะออกอีกได้สี่ชุดนะคะ เพราะฉะนั้นคือตัวเลขในนี้จะเหลืออยู่แค่หกชุดนะคะ แต่นาคยังไม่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 เอาออกให้นะคะ พี่ยังไม่ดับนะคะเนาะก็เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆพี่ได้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวให้นาคไปดูตัวชนให้มันแน่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาจับในนี้ ในนี้นะคะมันจะเป็นชุดที่นาคเอาออกมาจากวัดใจนะคะพี่เนี่ยชุดเต็มของเขามันจะอยู่ด้านบนนี้นะคะเนาะชุดเต็มจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ อันนี้นาคคัดเฉพาะอันไหนที่มันน่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่ตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ เน้นย้ำก่อนนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวหน้านะคะ หน้าก็จะชอบล่างนะคะ เพราะว่าตัวเลขล่างก็คือมันจะทำง่ายนะคะพี่แค่นี้นะคะ แล้วก็เป็นชุดรวมนะคะที่งวดที่แล้วที่มันเข้า สี่ สี่ หก หก เอ้ย สี่ สี่ แล้วก็ สี่ หก อ่ะเดี๋ยวนาคจะทำแยกให้นะคะเนาะสำหรับคุณป้าที่ขอมา อันนี้ก็คือจะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ เน้นล่างนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะอันนี้ดับแล้วนะคะ ดับเดี่ยวมีสองมีหกมีเจ็ดนะคะ ดับเดี่ยวมีสองมีหกมีเจ็ดดับเดี่ยวหน้ากากบาทตรงกลางไว้นะคะเนาะเผื่อใครตัวเลขที่หน้ากากบาทไว้มันไปตรงกับใจของใครก็ไม่ต้องดับก็ได้นะคะพี่เนาะอันนี้น่าจะกากบาทไว้ให้ดูนะคะเนาะ ในนี้นะคะจะออกได้อีกประมาณสี่ชุดนะคะสิบชุดจะออกได้อีกประมาณสี่ชุดเพราะฉะนั้นตัวเลขในนี้จะเหลืออยู่ประมาณหกชุดนะคะเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะพี่เดี๋ยวนาคชนตัวเลขดีๆก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะหาหลักเลขที่มันเป๊ะๆนะคะเนาะแต่อันนี้นะคะยืนที่สูตรนะยืนที่สูตรนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะยืนที่สูตรนะคะชุดนี้นะคะจะออกได้อีกประมาณสี่ชุดตัวเลขจะเหลืออยู่ประมาณหกชุดนะคะเนาะแต่ทุกอย่างนะคะที่นาคทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลขดับนะคะพี่ดับเดี่ยวดับคู่นะคะดับเดี่ยวดับคู่นะคะส่วนดับคู่นาคก็จะใช้ของนาคประจำนะคะแต่ดับดับคู่เนี่ยมันจะมีเข้ามีหลุดแต่หนึ่งปีมันก็จะหลุดอยู่ไม่เกินสามครั้งนะคะเนาะแต่นาคยังไม่ได้ย้อนดูนะคะว่ามันหลุดมากี่ครั้งแล้วนะคะเนาะแต่อันนี้คือนาคใช้ ใช้ดับคู่เข้ามาดับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือตัวเลขมันก็เลยตัดได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็คืองวดนี้นะคะเน้นล่างนะคะอันนี้วัดใจนะคะรัฐบาลนะคะพี่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ในนี้จะเหลือสิบชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันก็จะออกได้อีก เนาะออกได้อีกนะคะพี่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าคือมันจะ ตัวไหนที่จะออกได้อีกนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเอาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ดูแล้วก็วินิจฉัยตัวเลขนะคะพี่ใครที่มีสูตรอยู่กับมือของตัวเองนะคะเนาะหรือใครจะเอาสูตรมาจากไหนก็ช่างนะคะลองเอาเข้ามาแมทกันดูนะคะว่ามันตรงใจไหมนะคะแค่นั้นนะคะตัวเลขแต่ละงวดไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะพี่เนาะ ทั้งหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะคะหวยลาวเพื่อนๆพี่ก็ไปดูนะคะก็อาทิตย์หนึ่งก็จะมีสามครั้งนะคะส่วนหวยรัฐบาลไทยก็มีหนึ่งกับสิบ อ่าสิบหกนะคะก็แค่นั้นนะคะส่วนวันๆก็คือมีทั้งวันนะคะพี่เนาะแต่หน้าก็จะเลือกมาลงนะคะเนาะก็ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะในนี้จะเหลือแค่หกชุดนะคะอันนี้นาค คือ คือคัดมาให้แล้วนะคะพี่คือไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะพี่ งวดนี้คือประเดิม <laughs> ประเดิมแล้วก็ตั้งใจ <laughs> <laughs> แต่ถามว่าในเลขเลขในสิบชุดนี้ ถ้าเราตัดออกไปไปแล้วนะคะ ก็คือสี่ชุดมันจะเหลืออยู่หกชุด เลขในหกชุดโดนใจไหมก็คือถูกใจอยู่นะคะพี่เนาะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะเนาะใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวนาคจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะแต่ ส่วนเวลาที่เหลือนะคะ เดี๋ยวนาคจะลงแบบย่อยๆไปนะคะ แล้วก็พี่ที่ขอหลักเลขมานะคะ เดี๋ยวนาคลื้อดู